สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ให้พี่ซิมแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
อ่า ค่ะ ชื่อวนิดาแซ่ตันค่ะ ชื่อเล่นชื่อซิม อยู่สี่แยกบ้านจาน
กันค่ะ
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก
ค่ะ แล้วทำไมถึงรู้ว่าเป็นมะเร็ง
ก่อนที่ว่าจะเป็นเป็นมดลูกโตก่อน
ค่ะ
ก็เป็นมาหลายปี แต่ก็ไม่นึกว่าจะเป็นมะเร็งอ่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ ก็เลือดมันหยุดไปปีหนึ่งแล้วตอนนี้ก็สามเดือนมาครั้ง
อ๋อ
สามเดือนมาครั้งก็ไปหาหมอ
ค่ะ
ไปหาหมอหมอก็ว่าไม่เป็นอะไร
ค่ะ
พอกลับมาก็เป็นประจำเดือนอีก
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เป็นน้ำน้ำมันออกมาประมาณครึ่งเดือน
อืม
ก็ไปหาหมอที่อุบลรักษ์
ค่ะ
ไปหาหมออุบลรักษ์หมออุบลรักษ์ก็ขูดมดลูก
ค่ะ
พอขูดมดลูกหมอก็นัดอีกอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
แต่หมอจะรู้ก่อน
ค่ะ
หมอก็แจ้งมาว่าเป็นมะเร็งระยะแรก
อ๋อ
เขาก็เลยส่งตัวมาโรงพยาบาลมะเร็ง
ค่ะ
ส่งตัวมาโรงพยาบาลมะเร็งแต่ว่าไม่ได้ไปโรงพยาบาลมะเร็งแวะที่คลินิก
ค่ะ
คุณหมอก่อนหมอที่เขาอยู่โรงพยาบาลมะเร็งอ่ะที่เขาตรวจภายใน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยนัดนัดผ่าวันที่เก้ามีนา พอวันที่เก้ามีนาไปผ่าหมอก็ไม่รู้อะนะ
ค่ะ
ว่า เป็นเล็กเป็นน้อยแต่พอผ่าไปแล้วนั่น
อ๋อ
มันเป็นเยอะมาก
อ๋อ
มันระยะระยะกระจาย
แล้วช่วงช่วงที่เราไปผ่าโอไปไปตรวจที่หมอบอกว่าเป็นระยะแรกอะแล้วไปไปผ่าเนี่ยช่วงนั้นห่างกันประมาณกี่เดือนคะ
ปี ไม่
ก็
คือคือหมอนัดผ่าก็ผ่าเลย
อ๋อก็คือเออพอไปผ่าเขาเขาบอกว่าเป็นระยะแพร่กระจาย
ผ่าเลย มันพอผ่าไปแล้วนะหมอว่าเครื่องมือเลยนิดเดียวเครื่องมือจะเข้าไม่ได้
อ๋อค่ะ
อ่าแต่ดีเครื่องมือเข้าได้
อืม
พอเข้าได้ก็ผ่าแต่ตอนนี้มัน อ่าต่อมน้ำเหลืองขาหนีบสองข้างมันกินหมดแล้ว
อ๋อ
อ่ามันกินหมดตอนนี้ก็เลย
ค่ะ
ผ่าต่อมน้ำเหลืองข้างซ้ายออกไปหนึ่งข้าง
ค่ะ
โชคดีแต่ว่ามันไม่ได้ตัดขานะ
ค่ะ
มันก็เหลือต่อมน้ำเหลืองขา ขาหนีบข้างขวา
อืมอืม
กับทางแยกข้างหลัง
อ๋อค่ะ
หมอก็เลยว่า
อืม
จะต้องฉายแสง
ค่ะ
ให้คีโม
ต้องต้องใช้กี่แสงกี่คีโม
ยี่สิบหกยี่สิบหกแสง
ยี่สิบหกแสง
สายแรกสองครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ คีโมหกครั้ง
ค่ะอันนี้คือคอร์สการรักษา
คอร์สการรักษา
ค่ะ
แต่พอฉายแสงแล้วเนี่ย พอไปเห็นที่โรงพยาบาลเนี่ยบางคนก็หายบางคนก็ไม่หาย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกลัว
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยนึกถึงน้องอ้น
ค่ะ
ว่าน้องอ้นเคยแนะนำยาเซอร์นิตินตัวเนี้ย
ค่ะ
แต่ก็เลยว่า
ก็
ลองกินดู
เพราะว่าไปเห็นที่โรงพยาบาลแล้วเราก็กลัวคน
ใช่ ว่ามันน่ากลัวนะ
ค่ะก็เลย
กลัวจะไม่หายไม่ใช่อะไรเพราะว่าเรายังมีอยู่ในตัวอีก
ค่ะ อืมค่ะ
มันยังมีในต่อมน้ำเหลืองขาหนีบข้างขวากับทางแยกเราก็กลัว
ค่ะ ค่ะ
กลัวมันจะไม่หาย
อื
ก็เลยโทรหาน้องอ้นนั่นแหละ
ค่ะ
เสี่ยงกินดู
ค่ะมีอาการยังไงคะตอนกิน
ก็คือมีอาการมันรู้สึกจะเวียนหัวน้อยๆก็นอน
แล้วเวียนหัวกี่วันคะพี่ซิมค่อย
ประมาณสองสามวัน
สองสามวันอืม
อ่า ก็คือเหมือนเกี่ยวกับว่าเราให้ใช้แสงด้วย มันก็เลยจะเป็นด้วยนะ
ค่ะ
แต่ฉายแสงบางคนน่ะเขาจะเพลีย
ค่ะ
เขาจะทานข้าวไม่ได้
ค่ะ
แต่เรากินเซอร์นิตินไปแล้วนี่สักพักหนึ่งประมาณอาทิตย์กว่าๆ
ค่ะ
เราก็ คือเราจะเหนื่อยไม่มาก
ค่ะ
แต่กินได้ปกติ
อืมเราไม่มีอาการคลื่นไส้อา
คือจะ อ่า ไม่ไม่คือเราจะดีกว่าเพื่อนหน่อยนึง
อืมแต่แต่คนอื่นก็คือที่เขาไม่ได้ทานกับเราก็จะต่างเยอะใช่ไหม
อ่า เขาจะเพลีย ก็จะต่างเยอะ
ค่ะ
ก็รักษาไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนให้ให้คีโมเขาก็ว่าจะกินข้าวไม่ได้จะนอน
ค่ะ
เราก็วิตกจริตอีกเนาะกลัวจะเหมือนเพื่อน
ค่ะ
กลัวจะกินไม่ได้กลัวจะอ้วกกลัวจะอะไรบางคนนี่ถือถังเลย
ค่ะคือคีโมพี่ซิมก็ไม่มีอาการทรุดไม่มีอาการอ่อนเพลียเหมือนคนอื่น
ไม่ ไม่ไม่เป็นไรเลยกินได้นอนหลับ
ค่ะ
สบายไม่มีปัญหาไม่อ้วกไม่มีผม
ไม่มีผอมเลย ค่ะ
มีแต่ขึ้น
<laughs> ค่ะ
<laughs> มีแต่ขึ้นอย่างเดียว
ค่ะ แล้วไปตรวจล่าสุดเป็นไงหมอว่ายังไงคะ
ก็พี่ก็กินมาเรื่อยๆคือกินแบบกินจนให้ถึงเอ็กซเรย์
ค่ะ
พอไปเอ็กซเรย์แล้วหมอก็ไปนัดตรวจ วันที่ยี่สิบสามก็หมอก็ว่า ดีใจด้วยนะคนไข้ หายแล้ว หมอว่าหายแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าคนไข้เนี่ยระยะที่สี่ต้องเฝ้าระวังแต่ถ้าว่าคนไข้เป็นระยะที่หนึ่งนี่หมายถึงว่าหายเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันยุบหมดเลย
ค่ะแล้ว
พี่ก็เลยถามคุณหมอว่าอ้าวคุณหมอคะแล้วไม่ผ่าเหรอคุณหมอว่า จะผ่าทำไมล่ะก็หายแล้วหรืออยากเจ็บตัวอีก
<laughs> ค่ะ
หมอว่าแบบนี้ แต่คุณหมอว่าที่เป็นทางแยกเนี่ยมันยุบไปหมดเลย
อืม
แล้วก็ที่ต่อมน้ำเหลืองอ่ะที่มันกินจนหุ้มเส้นเลือดใหญ่อะนะมันก็ยุบมันหายไปเลยปกติเลยมันไม่มีรอยเลยนะว่าเออเป็นมะเร็งขึ้นมาเกาะกินมันไม่มีคือมันหาย
หายเรียบเลยนะ
หายหายเรียบไปเลยเชื้อมะเร็งก็ไม่มีไม่มีสักนิด แต่ตอนนี้มันยุบหมดเลยเราก็ไม่ต้องผ่า
ตอนนี้ก็คือรู้สึกสบายใจเนาะ
สบายก็คือยังกินเรื่อยๆ
อยากฝากอะไรกับผู้ชมไหมคะ
ก็ว่าถ้าเกิดถ้าใครเป็น
ว่า จ้า
อย่างระยะหนึ่งระยะสองถ้าไม่มีเงินแต่ก็ต้องพยายาม
ค่ะ
หาเงินให้กิน ดีกว่าเราไปนอนรักษา
ก็หมดเยอะเหมือนกัน
ใช่เป็นมะเร็งเนี่ยพูดถึงโรงพยาบาลมันไม่ไม่เสียอะไรนะน้องอ้นแต่เรามันเสียเวลาเราต้องไปนอนรักษาเนี่ย
ค่ะไม่ได้หาเงิน
เป็นปีเป็นปีนะเป็นมะเร็งนี่
ค่ะ ขนาดเราระยะสี่ยังหายนะ
ใช่ คิดดูเป็น ไปนอนรักษาเนี่ย บางครั้งนึก ยังร้องไห้เลยนะ
ค่ะ
ว่าโอ๊ยทำไมเขาต้องแบบว่าต้องมานอนแบบนี้
ค่ะ
นั่นเนี่ย แล้วมันเสียเวลา
อันนี้เราก็ผ่านช่วงนั้นมาแล้วก็อยากบอกทุกคนที่เพิ่งเป็นเนาะ
อืม ใช่ อ่าก็อยากว่าให้ หันมาสนใจยาเซอร์นิตินตัวนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดมีเออมีหรือว่าให้ลูกหลานหรือยังไงก็ให้ลองซื้อมารับประทาน
ค่ะ
ไม่ต้องลองทานคือทานเลยนี่แหละ
ค่ะ
<laughs> ทานจริงๆแล้วมันก็จะหายจริงๆ
ค่ะ
อืมแต่ก็มีน้องอ้นนะน้องอ้นก็ใจดีอยู่กันทะลักเนี่ย
เออ
เขาดูแล เขาช่วยเหลือคนเยอะน้องอ้นเนี่ยน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
นะ <laughs>
โอเคค่ะ